นี่ค่ะร้านเซนที่ยายมากินนะคะ ก็จะมีครบครัน
แม่น่าจะเอาไว้แล้วลด10%มา 4 บาทนะอันละ3อันละไม่เท่าไหร่
มากินอาหารญี่ปุ่นกันค่ะวันนี้ มากับคุณแม่
คิดถึง
ขึ้น นี่ค่ะ สั่งมาแล้วนะคะ หนึ่งเซต
Hvad er det for nogle? Hvad er det for nogle? Ja.
เสร็จ
ละอันนี้เป็นเนื้อปลาเนาะ
เสร็จ
ปลาแซลมอน
Hvad er det for noget? Var den god? Ja. Jamen,
แล้วก็
det var stille og roligt.
อันนี้เป็นปลานะคะปลาทอด มามีอะไรอยู่ในถ้วยพระอบ พบนางเปิดพระอบหน่อยนะพบนางโมราไหม
นี่เหรอ ซุป
ซุปมิโซะซุปค่ะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก หมดแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ มากินกันค่ะ มากินกับยายนะคะ วาซาบิ
จะไม่เผ็ดอยู่นั่นก็มี
แล้วก็ ซีอิ๊ว
อ้านาง
ปลา
หนังปลา
เอามา
เนี่ย
นี่หนังปลา
อ่ะ ไม่กินหนังปลา ไม่กินหนังปลา
เอาหวาน
นางไม่ใช่ปลาไหลเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนทำไมมันมีหนัง ด้วย
Skal vi skåle en gang?
ว่าเป็นพริก โชคดีค่ะ
Okay.
โชคดีค่ะ
Det kan. Jeg synes faktisk, at den her den er perfekt til sushi. Men jeg kan helt klart, det står her.
แสดงว่าวาซาบิเขาแท้ใช่ไหมนะ วาซาบิแท้
นิดเดียว
นิดเดียว โอ้โห ออกร้อน
นิดเดียว
Men det er ikke sådan, at jeg sidder og drikker.
แม่กินคนเดียวแล้วเขาไม่กินเรื่องหัวปลา เขาย่าน
ทำไมอ่ะ โอ้
Den må jeg tage den der, så kan jeg vise min fan. ปลาไหลค่ะปลาไหล sushi ปลาไหลเอาอร่อย นี่ค่ะ เป็นเค็มๆมันๆหวานๆชอบเลยซบไอทาลีอินไหม เดี๋ยวทอดีมามิไม่กินเหรอ มามิเอาสักชิ้นลองดู
อะไร
ปลาไหลอะ
ว้ายแม่ไม่กล้ากินไม่เคยกิน
Det er svært.
อร่อยขนาดไหน
หอมปลาไหลหอมซีอิ๊วค่ะ
ตักเอาเองเถอะ
หอมซีอิ๊ว
Mm.
โออิชิ
โอ้ยชิโอ้ยชิ
โออิชิ Det betyder smager godt på Japan.
Tror du vi kan få tre stykker hver af den der?
Mm.
Ja, jeg tror, jeg tager to. Jeg har taget to.
Ja, jeg har også
Så, ja, så det er nok i tre hver, så.
สั่งเป็นเซตไม่ก็กินเอง
พอแล้วชิมดูเฉยแม่ไม่ได้กินให้อิ่ม
ไม่อย่างอื่นไหม
อืม
Er der mere soja på rullen?
อืม หวานเค็มๆหอ
Spiser man skindet her også?
ม ไม่คาวเลย
Spiser man også det der?
อืม มันดูกระพริบเลยนุ้ย อืมปลาไหล อืม Skat må lige låne din, ikke? Jeg skal nok give det tilbage.
Den der, Claus, du også
มีปลาอยู่ข้างในค่ะปลาแซลมอน แล้วก็ปลาไหล
Ja, men
ราดด้วยซีอิ๊วนะคะ แล้วก็งา นี่ค่ะ
Ja.
ปลาสกุ๊กแต่ปลาไหลนี่สุดยอดมากๆเลย อร่อยจริงๆค่ะ
Der kan jeg tage den der indbagte der. Den vil jeg gerne have.
อืม
Indbagte.
เอา
ดีฮะ
Hold da op.
สองที่นางสั่ง นางนึกว่าที่เล็ก
Det er op på,
อันนี้ไง อันนี้ เนี่ย
Det er mig.
Det er den der.
De der
Det er den der.
Har vi fået to af dem?
Ja.
Ja.
อืม
Nu må vi se, jeg åbner det. Der skulle du ikke have den der.
ไม่เอา
Så er det bare spis.
You take out.
Hvor mange har du taget?
เอาขวดซอสใหม่มา
อันนี้เป็น
Vil du have lidt mere øl?
ข้าวห่อ ข้าวห่อ อะโวคาโดปลาแซลมอน spicy ค่ะ สวยนะ
Det ser lidt sjovt ud med splat ovenover.
ข้างหน้าก็จะเป็นปลาแซลมอน spicy แล้วก็ ข้าวชุบงาใน กีริชุบงานะคะ
Den tror jeg Spicy, ja.
น่ากินมากๆ
Jeg kan lide sådan noget sesam der.
อืม เฮ้ย แค่นี้กัน
Noget. Lidt noget spicy.
เออ spicy
Lidt noget headline.
เขา ต้อง <laughs> เผ็ดไร
Headline. Og det er nogle store stykker. Dem der.
อืม อร่อยอ่ะ
Ja.
อืมหอมงามากๆเลยค่ะ แล้วก็มีรสเผ็ดอยู่ข้างบน อืมอร่อย อืม
มันขวดพริกก็มี
ไม่มี
ขวดอยู่นั่นน่ะ
ไม่มี
ยังไงหัว
โออิชิ
Der er en pik. Det er ikke spicy. I like my spicy.
อืม อืม อร่อยขิงดอง
มันหอมงานะนะ
อืม นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ